ต่อ อี พี สี่ ครับ นะ อันนี้ออกมาเนี่ยเป็นแขนสูทนี่คือวิธีสร้างนะวิธีสร้างทั้งหมดนะฮะตอนนี้มันมีการแต่งนิดหน่อยแล้วก็ลอกออกมา
อันนี้ครูจะลอก
เออจะลอกแขนในออกมา
แขนไหนคะ เป็นแขนในใช่ไหมคะ
อ่าเป็นแขนในเนาะ เนี่ยมองเห็นเนี่ยเห็นเงาเงาเนี่ยเนี่ย อ่ะดูวิธีทำ นะเราจะ อันนี้อันนี้คือเส้น จริงเลยเนี่ยเส้นจริง จะลอกเส้นจริงก่อนแล้วเดี๋ยวมามีการแต่ง ถ้าแต่งไปเลยแล้วเดี๋ยวคนทางบ้านก็จะงง เส้นกลางนี่ต้องลอกนะเดี๋ยวมีทุกครั้ง เพราะเส้นนี้สำคัญนะเพราะมันเอาไปวางเป็นเกณฑ์เป็นเกณฑ์ผ้านะไม่งั้นแขนมันจะบิด
อันนี้เส้นกลาง ค่ะ
เนี่ยน็อตเห็นไหมน็อตที่คุณจะว่าเนี่ย
ลอกออกเลยใช่ไหมครู
เราออกมาเห็นไหม ลอกแขนในออกมา เห็นไหมเนี่ยอันนี้แขนใน
ค่ะ
งงไหม ไม่งงแล้วเนาะ นี่แขนใน
ค่ะ
ตอนนี้มันเป็นเหลี่ยมใช่ไหมเราก็แต่ง ใช้มือก็ได้ใช้ไม้โค้งก็ได้เนี่ย แต่งให้สวยงามเห็นไหม
อ๋อจ้ะเราไม่ต้องเอาตามเส้นเป๊ะๆค่ะ
เออไม่ต้องเอาตามเส้นเป๊ะอ่ะอันนี้เท่าไหร่ก็เอาเข้ามาเท่าๆกันเนี่ย ต้องแต่งช่วยนิดๆนะโอเคไหม
ค่ะ แล้วเราจะรู้ไงครูว่าต่อชิ้นหน้าชิ้นหลัง
นี่ไงจะทำให้ดูนี่ไง
อ๋อ
ถ่ายดีนะอย่าให้ตกเฟรมนะบีเนี่ยตัดแล้วนะ
ค่ะ
นี่ตัดเส้นแต่งแล้ว เห็นป่ะคุณเทพยังไม่ตัดทิ้งเห็นไหมเทคนิคนะเผื่อไว้นิดนึง
ค่ะ
ไม่งงนะตามไม่ทันนะ
คลิปนี้แชร์เก็บไว้ดูได้เลยใช่ไหมครู
ได้เลยนะ มาอันนี้ลอกมา เนี่ยเส้นในเห็นไหม ที่แต่งแล้ว
อ๋อค่ะ
โอเคป่ะ
จ้ะ
อ่ะอันนี้ลอกเส้นนอก กี่นาทีแล้วเนี่ยเอ็มปีน่ะ ทันอยู่ ทัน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  แขนในเสร็จแล้วอันนี้คือแขนนอก ทำก็ต้องทำให้รู้เรื่องทำไม่รู้เรื่อง เสียเวลาเปล่า
อันนี้จะเป็นแขนนอกใช่ไหมครู
อันนี้เป็นแขนนอกนะ
เอาเหมือนกัน
เหมือนกันเส้นแนวกลางแขนขีดไปเลย
กลางแขน
เนี่ยขีดไปเลยเนี่ยแนวผ้า แนวผ้าเนี่ยแนวขีดไปเลย ศอก ขีดเส้นนอกนะขีดให้เป็นเหลี่ยมไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาแต่งทีหลัง นี่นอก
แค่นี้
เส้นนอกนะ
ค่ะ
น็อต น็อต โอเคไหม
ค่ะ แขนนอก
แขนนอก แขนนอกนะจำเป็นเห็นนะ
ค่ะ
อ่า เสร็จแล้วเราก็แต่งโค้งให้สวยงาม ใช่ไหม
จ้ะ
อย่าให้มันเป็นมุมเนี่ย
เข้ากันสองข้าง
อืม อันที่ตัดเผื่อไว้ก่อนเดี๋ยวไว้เช็ค เส้นนี้ตัดพอดี เอาเส้นที่แต่งแล้ว
เหลือไว้แต่งแต่งช่วงล่างใช่ไหมครู
ใช่มันต้องเช็คอ่ะเดี๋ยวความยาวมันไม่ลง
อ๋ออันอันนี้เราตัดได้ใช่ไหม
นี่ตัดตัดไปเลยนี่ที่เราแต่งเนี่ยนะ
จ้ะ
อ่านี่แขนนอกนะ นี่แขนใน นะ อันจะลอกมานะแล้วก็พลิกมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอันนี้แขนหน้า อันนี้แขนหลัง อันนี้หน้า อันนี้หลัง นะแล้วก็คว่ำกระดาษเนี่ย
ค่ะ
เอาหน้ากับหน้าชนกัน อืมแล้วก็เออแล้วก็ใส่น็อตเอาไว้กิ้งไว้มันจะได้ตรงโอเคไหม
อ๋อ จ้ะ
กิ้งไว้เลย อ่าแล้วก็เลื่อนมานะ
อ๋อที่เราเหลือเหลือไว้ไว้ไว้เผื่อแต่งใช่ไหมครู
เนี่ย เอาไว้แต่งเห็นไหม
จ้ะ
เนี่ยเอาไว้แต่งแล้วก็แต่ง ให้สวยงาม โอเคไหม
จ้ะ อ๋อ คิดนอกคิดในมาไอ้นี่กันก่อนแล้วค่อยแต่ง
ใช่เนี่ยหน้า
จ้ะ
เอาหลังพลิกกระดาษกลับมา นี่หน้า โอเคนะเข้าใจนะ
จ้ะ จ้ะ
หลังก็คว่ำกระดาษเหมือนกัน หมุนมา ใส่น็อตกิ้งไว้ด้วย
ค่ะ
กิ้งให้ตรงกัน เราหมุนกระดาษ เห็นไหมถ่ายตรงนี้ใกล้ๆมันไม่ตรงเลยไหม
อ๋อจ้ะใช่ใช่
แก้ฮะแก้เอาชิ้นหน้าเป็นเกณฑ์
เอาชิ้นหน้าเป็นจีน
เออเอาชิ้นนี้เป็นเกณฑ์ สามเซน เก้าเซน งงไหม
อืมเข้าใจแล้วครู
เข้าใจแล้วนะ ต้องหมุนนะต้องหมุนกระดาษอ่ะไม่งั้นมัน สร้างแล้วมันไม่ลงอ่ะเซ็ตเราก็ไม่เอาแล้ว
อ๋อเอาชิ้นหน้าเป็นจีน
เอาชิ้นหน้าเป็นเกณฑ์เอาชิ้นหน้ามาหมุนเอา เห็นไหมเวลาเย็บช่างก็ไม่ต้องไปนั่งแก้ เนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บปลายแขนก็ตรงกันแล้ว นะ
จ้ะโอ้ใช่
นะ เนี่ยวัด ใส่น็อตแล้วก็เย็บมา เนี่ยตรงกันแล้ว ชิ้นนี้กับชิ้นนี้ตรงกันแล้ว โอเคไหม
จ้ะ
เสร็จ อี พี สี่ อย่างละเอียดแล้วนั่นเนี่ยฮะแขนสูท
ละเอียดมากเลย
ขออย่าให้มันเสียอีกนะฮะเพราะว่าทำหลายรอบแล้ว
แต่อันนี้สวยงามเลย
หน้าไอ้ในด้านใน ด้านในนะอันนี้ด้านนอก
ค่ะ
โอเคจบ